ได้ไหมครับ โอ้ยเยอะมากยังไงเนี่ย ไม่ถึงกันนั้นหรอก เนี่ย ดึงพืชเลย
มันดึงเข้าไปเลยครับ
มันดึงแล้วพี่
อ๋อ
แบนมาหลายอันแล้วพี่
<laughs>
แบนหมดเหรอหมดมันไม่หมดมันก็ดึง
ไม่ใช่ถ้ามันมีหนาม ให้มันดึง
ได้แบบนี้กว่าแต่ในเวลาน้ำมันหมดมันดึงยืดเลย ก็ถึงได้บอกอ่ะมีใส่กระเป๋าไปเลยถ้ามันถ้าก็กรีดทิ้งเลย กรีดมันตั้งห้องทิ้งเลย ยอมพลาดแต่ไม่ยอมนี่ โหเราเพศนี้นะโน้ตทำแบนนะ21อ่ะ อันละ25,000
<laughs>
ฮะ แบนตักนะครับ เลทนะครับกลมๆอ่ะแบนเป็นกระดาษเลย
อ๋อ
เดี๋ยวไว้ข้างบนก็ได้พี่เวลายกมันได้ไม่ลำบาก เดี๋ยวผมมีสายยางไอ้ที่เป็นเส้น5 หุ่นนะจะปล่อยลงมาแล้วเราหมดเราก็ได้ไม่ต้องยกตรงนั้นเดี๋ยวเราต้องยกขึ้นกันบานเลยพี่ ถังน้ำมันที่อยู่ข้างล่างน้อยยิ่งดี เวลาเสร็จงานแล้วมันเหนื่อย พี่เดี๋ยวต้องถอยหลังขึ้นมาก่อนถอยหลังขึ้นให้มันโค้งไม่ดูแล้วอ่ะ ฮะ ยังครับเดี๋ยวเราไม่โกยเดี๋ยวไม่โกยดินมาก็ได้พี่เดี๋ยวเราปิดหัว เดี๋ยวเรายกเรา เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้ว ประมาณนี้ประมาณวัน
สิแบงค์ย่างกลับไปพี่เลย ฮะ
ตอนผมว่า ว่ามาได้ไม่กี่เดือนเนี่ย บอกว่ามันจะมีให้กินแบบดีกว่า
พี่ดูในน้ำมันหมดไปเท่าไหร่ไหนตัวเนี้ย
10,000 แล้วจะเดินลัด อย่าบอกว่ายุบเลย เห็นอะไรวะมัน แค่ตอไม้อะ ขนาดเนี้ย4 วันอ่ะ อยากจะร้องอ่ะผมเลยโอ้ไม่ไหวแล้วเจ๊ทำงี้ไม่ได้งานหรอกโทรหาเฮียดีกว่าเฮียอยู่จากไหนเผื่อแกว่างไง
โทรบอกให้พี่บอกว่าฝากพี่ไปแล้วพี่มีงานไงคือ
ก็
เนี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวแกไม่แก
เดี๋ยวจะขุดตรงหัวกะโหลกให้ลึกกว่าเก่าอีกครับ เพราะว่ามันจะแห้งแล้ว น้ำไม่หมด
ทีเดียวแล้ววาง วางทีเดียวแล้วข้างหลังเดี๋ยวมาว่าให้ทีเดียว โอ้ยเมื่อวานเมื่อคืนมา เมื่อคืนตกไม่เมื่อคืนไม่มีหยุดเลยไม่มีช่วงหยุดเลยนะไม่แรงก็จริงอ่ะ
ไม่ทั้งคืนเลย
แต่ไม่มีหยุด
แล้วทีนี้มันภูเขาเนี่ยจากช่องตรงนั้น
มันมานี่หมดเลย
มันมานี่หมดเลย
ถ้าผมว่าทำไมน้ำมันไม่ยุบแล้วเมื่อเช้าเอาฝนหยุดปุ๊บมันยุบปุ๊บ อ๋อพี่ยุ่มเดินไปดูมันมาขาวเป็นร่องเลย
ครับ
แต่ว่าพื้นที่รับน้ำมันเยอะด้วยอ่ะ
ก็เฮียแสบเคยว่าอยู่แกนั่นเอารถไมคโครวิ่งไปนู่นน่ะ ไปยืนคุยกันอยู่นั้นหลุมลงไปข้างหนึ่งอ่ะ แกเลยถอยมาแกจะมาบล็อกนี่ไงแกบล็อกแกมาบล็อกช่อง แกบล็อกไว้ว่า นี่คือลงไป
ก็ขนาด อุ้ยเอาตรงนู้นเหรอพี่ อย่าเลย <laughs> เห็นเมื่อวานพี่สไลด์ลงมาผมก็เสียวแล้ว
มาลงตรงนี้แหละ เสียแบงค์ลงตรงนี้แหละ
อย่าเลยพี่
<laughs>
พี่ ขอแรงสักทีครับ
เฮ้ยไปได้อยู่เดี๋ยวก็ได้หรอก เห็นพี่ลงมาเมื่อวานผมก็เสียวแล้ว รืด
แค่ตื่นเต้นเฉย
ฮะ
ตื่นเต้น
โอ้ยเอาตรงนู้นเนอะพี่เดี๋ยวผม ย้ายผมเทียบรถเลยลำบากเลย
อ่ะจานหน่อยมาช่วยหน่อย โอ้จานหน่อยมาแล้วครับ โอ้
คุณนี่มาทำท่อรถไหม
โอ้
ไอ้นี่ครับอะไรนะ
ท่อเส้นละหมื่นเส้นละแสนมั้งนี่
เส้นตัวนี้น่าจะประมาณ10,000 กว่าบาทเลย
หมื่นกว่าบาท
เอาไปใส่ไหมนี่
อันนี้มัน2 มิล2 มิล
ใส่ท่อรถอ่ะ
นี่
วนออกจากเครื่องเลย
เออแจ๋ว
โอ้เบิ้ลลงเลยพี่ ถ้าเบิ้ลต้องไม่เอานี้พี่เดี๋ยวไปเอาอันใน21
<laughs>
นิ้วผมนู่น
โอ้โห หม้อก๋วยเตี๋ยว อันนี้ยิ่งกว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวอีกมั้งนี่
ไม่ถึงครับไปบางทีหม้อก๋วยเตี๋ยวเจอใหญ่กว่านี้พี่
<laughs>
ของพี่เอี่ยวไง
อ๋อครับ
หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่
<laughs>
แล้วรถแกคันที่แกใช้อยู่เมื่อก่อนดีแบกอ่ะคัน
ครับ
โอ้โหเสียงลั่นเลย
พังละมั้งทุกวันนี่
ไม่รู้
<laughs>
ยังพี่โอ้แต่แกข้าวโพด
โอ้โหดมากครับ
ดูแต่รถพ่วงอ่ะพี่ ใครซื้อโตไปอ่ะ
<laughs>
ใครซื้อต่อไปมันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย
ไม่มีตังค์ซ่อม
ขาโหดขาโหด
โอ้
ผมนั่งมาจากงานบุญอยู่บ้านเสียอัน
ที่ว่าไปงานที่บ้านเสียนะครับ
สุรินทร์ครับ โอ้นั่งหลัง
งานก็เปิดตั้งหลายปีแล้วนี่
ครับ
2 ปี
นั่งหลังจนโอ้ แว่นตาผมกระเด็น <laughs> วันนั้นนี่ถ้าพลาดมานี่
ท่อนี้โหดจริง
โอ้สุดจัดครับ
มีเขามาทำแต่ผมอยู่ตัวนึงว่าท่อตัวไหนตัว JO มั้ง แล้วมาทำเขามาทำแต่ให้ ที่ตอนนั้นดูดอยู่ ไอ้ห้วยจระเข้มั้งครับ
ครับ
พี่เอกถ้าเอาน้ำมันเอาประมาณสักเท่าไหร่
ครับผม
กะว่า
ทางตรงนี้ก็พอแล้วพี่ไงก็ได้
นะ 200 ลิตร
เดี๋ยววางข้างบนแล้วก็เหลือเดี๋ยวพี่ก็ยกขึ้นรถ <laughs> ง่ายอยู่ข้างบนครับ
ครับผมทำตัว
ผมมีสายนี่อยู่ไอ้สาย
ป้าผมจะเอาถังผมไงอันนี้ถังเฮียแสบ ถังนู้นถังนี้ผม
ทางไหนครับ
ถังฝั่งนี้ที่ว่ามันว่างนะตอนนั้นบอยตอนนั้นไปเติมแฟนอันนี้ของเฮียแสบผมใช้ของเขา
อ๋อให้ผมเอาถังนี้ขึ้นไปอีกถังไหม
ต้องเอาถังนั้นขึ้น
เอาไม่ปะ ไม่เอาไอ้นี่ดู
จานหน่อยจะเอาไปใส่เป็น ท่อครับ
ท่อคันเหลืองครับนี่
เอาไปใส่คันเหลือง
แบบไม่ต้องวนเลย
ปราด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 
ไม่เอา เดี๋ยวเบลใหญ่เลยเบลใหญ่เดี๋ยวยกนะแล้วก็เอามาโผล่ดึงเบี้ยงไปแล้วเราขึ้นทาง เดี๋ยวเขาล้วงแล้วป่ะ เราเบี้ยงให้เขาด้วย เราเบี้ยงให้เขาไม่ได้
เพิ่มอะไรคิดเมื่อนั้น
เม็ดมันแข็งแล้วนุ้ย ต้องลองเลยเปล่า ฮะ
อันนี้บอกคนเดียว
เราต้องดึงอันนี้ดิเพราะไม่โคยืนนู้น
บอกคนเดียวบ้าน
บ้าน
เฮ้ยไม่ลองไม่รู้ เอาไป
ที่ฟรีเลย
เดี๋ยวหาว่าเรา
ที่ฟรี
ไม่ถึง
<laughs>
เดี๋ยวถ้าจมก็เดี๋ยวให้พี่เขาดึงให้แค่นั้นเอง
ตอนนี้กำลังจะต่อเพลาขับครับ นี่จะถอดเพลาสูบออก
อ๋อเฮียเฮีย เฮีย เฮีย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  เฮีย
ตกไม่ตก
โลก
<laughs> อ่ะขึ้นแล้วครับ
อ๋อ
ให้เขายกแล้ว เอานี่เลยเอาเบลรัดคอเรา ไม่รู้ออกไปได้เดี๋ยว
เออ ตามไหมนะทำเรียกไอ้เนี่ย
ดึงห่างแล้ว
เนาะ
แล้วเพื่อนละเสลอเนาะมา
ดึงห่างแล้ว
น่ะ
ห่าง
วิโก้เนาะ
อ๋อเล่ามาได้ไหม
แล้วงูเนี่ยแล้วงูเนี่ยมันพอดกันมันเชื่อไหมมวยนี่นัวครึ่งกลางมันไม่
อืม
ห่างเนี่ยห่างท้อเนี่ยท้อ
ตู้ไอ้เนาะ เพื่อนละเสลอมาจะวิ่งตู้เด้อ
ดึงให้ตั้งเอาไว้
พี่โกดเปรย์ไหมเนาะ
หน่อย เพื่อนละนี่เนาะ
อย่างนี้เด็ดอย่างนี้เด็ดไอ้นี่เราเนี่ย
ไหวไหมลูกพี่ไหวไหม
ต้องไปตั้งหลักดิ ไม่ตั้งหลักไม่ได้พี่จะหล่นก่อนเนี่ย
ล้นล้นล้น
ถอยพี่เดี๋ยวช่วยกันดัน พี่ ต้องดันหลังพี่ ไปพี่
รถส่งน้ำมันครับ
ไปเลย นี่ไปเข้าไปตั้งหลักทางโน้น นี่ทางนี้นี่ไปดิ
ไปไปไป โอ้
อย่าหยุดพี่อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดพี่ พอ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 ครับ
<laughs> อันตรายครับ
นี่เอาพี่มันสนุกกันตรงนี้แหละ
<laughs>
พี่ชอบงานอีสานก็มันอย่างเงี้ย
โฟวินต้องมาแล้วครับนี่ รถส่งน้ำมันครับ
นี่ผมก็สั่งหาไปแล้วหาไอ้นิสสันตัวเนี้ย กำลังลากมันดีครับ
อ๋อ
รถใหม่ๆสู้ไม่ได้
ครับ
ลูกตื้อลูกอะไร ตู้ไอ้รถพวกรุ่นรถเก่าๆพวกนิสสันพวกไอ้ฟอนเทียตัวที่ว่าเป็นโฟวินอ่ะ โอ้วันนั้นอายเลยพี่
อ๋อ
ไม่ได้แต่แรงนี่
โอ้โหไอ้ใหม่ๆได้แต่แรงพี่ผมไปโดนรถใหม่ๆไปโดนรถเก่าลากออกให้อ่ะ อายพี่หาย เครื่อง400-500แรงม้าพี่โดนเครื่อง100แรงลากออก
ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ไม่ค่อยลึก <laughs> ลงนี่นี่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ป่ะ
ไปพี่หาย
ขึ้นลายพี่ต้องขึ้นลายนู้นก่อนต้องขึ้นลายนู้นแล้วเอาตีงวงออก
โอ้เดินไม่มีเสียงเลยครับ
มานี่ เฮ้ยรถดันได้นะ โอ้ไม่ได้
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันเด็กงานอีสานมันอย่างเงี้ยพี่
<laughs>